โอเค เดี๋ยวเราจะมาสรุป เนื้อหาโมเมนตัมนะครับ เราจะพูดถึงโดยสรุปเนาะ สำหรับเรื่องนี้นะครับ บทของโมเมนตัมและการชนเนี่ยนะครับ จะเป็นบทที่พูดถึงปริมาณเวกเตอร์เกือบทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะมีพวกโมเมนตัม การดลและแรงดลเป็น part แรกนะครับ part ที่ 1 จะพูดถึงแค่ 3 ตัวนี้ก่อนเนาะ สำหรับโมเมนตัมนะครับเป็นปริมาณเวกเตอร์นะครับ <coughs> โมเมนตัมเป็นปริมาณเวกเตอร์เนาะ โมเมนตัมสามารถหาได้จาก มวลคูณกับความเร็วนะครับ โมเมนตัมคือความพยายามที่จะไปข้างหน้าของวัตถุ หรือเป็นตัวที่ใช้บ่งบอกสภาพการเคลื่อนที่ของมันนั่นเองนะครับ ทิศทางของโมเมนตัมครับจะมีทิศเดียวกับความเร็วนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นการ ศึกษาเกี่ยวกับโมเมนตัมเนี่ยเราก็จะศึกษาไปพร้อมๆกับแรงด้วยนะครับ เนื่องจากว่าโมเมนตัมนั้นมันจะมีทิศเดียวความเร็วถูกไหม เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาที่ลูกเทนนิสมันเคลื่อนที่เข้าไปกระทบ ไม้เทนนิสเนี่ยนะครับหรือเกิดการกระทบกันเกิดขึ้นเนี่ย ความเร็วมันจะกลับทิศถูกไหมเพราะว่า <coughs> สมมุติว่าเราออกแรงในการตีไม้เทนนิสเนี่ยลูกเทนนิสก็จะเคลื่อนที่ ออกจากไม้เทนนิส ด้วยทิศทางที่มันกลับด้านกัน สมมุติว่าตอนแรกเคลื่อนที่ไปทางด้านซ้ายแบบนี้ด้วยความเร็ว u นะครับด้วยความเร็ว u มันจะเคลื่อนที่กลับมาด้วยความเร็ว v เพราะฉะนั้นเนี่ยความเร็ว u กับความเร็ว v เนี่ยมันสวนทางกัน เนื่องจากมันเป็นปริมาณเวกเตอร์ ดังนั้นเราต้องคิดทิศทางเสมอ ดังนั้น u ถ้าเกิดว่า u เป็นบวก v จะเป็นลบ แต่ถ้าเกิดว่า u เป็นลบ v จะเป็นบวก โอเคนะครับ พูดง่ายๆก็คือถ้ามีการกระทบเกิดขึ้นจะต้องมีตัวใดตัวหนึ่งติดลบนะครับ โอเค แบบนี้นะครับเราเรียกว่าการเปลี่ยนโมเมนตัม ซึ่งการเปลี่ยนโมเมนตัมเราให้ชื่อว่าเป็นการดล ดังนั้นง่ายๆเลยครับ การดลคือการเปลี่ยนโมเมนตัม การดลก็คือเดลต้า P ครับผม แต่ว่าการดลเนี่ยคำว่า impulse เนี่ยนะครับ เขาใช้ตัวย่อเป็นตัว I เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจะเขียนใหม่ว่าเอ้ย I เนี่ยมันมีค่าเท่ากับเดลต้า P นะครับ I มีค่าเท่ากับเดลต้า P ซึ่งถามว่าเดลต้า P มันหาได้จากอะไรเดลต้า P มันหาได้จาก P 2ลบ P 1ก็คือโมเมนตัมหลังลบก่อนนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วสมการที่เราใช้เนี่ยมันจะเป็น mv นะครับลบด้วย mu เนาะ ที่จริงมันก็จะเป็น mv 2ลบ mv 1แหละ แต่ว่าถ้าใช้ตัวแปรให้มันง่ายๆ ก็คือ mv ลบ mu นะครับหรือพูดง่ายๆก็คือ การดลจะมีค่าเท่ากับ mv ลบ u นะครับ เราดึงตัวร่วมออกมาประมาณนี้ เพราะฉะนั้นสูตรคลาสสิกที่สุดที่ใช้ก็คือสูตรนี้นะครับ แล้วนอกเหนือจากนี้ก็คือเราสามารถใช้ซิกมา F เท่ากับ ma เนี่ยเข้ามาจับได้ ซึ่งแรงในที่นี้เนี่ยมันเป็นแรงที่เกิดขึ้นในระยะเวลาสั้นๆ เราเรียกมันว่าแรงดลนะครับ เพราะฉะนั้นแรงดลคืออะไร แรงดลคือแรงที่เกิดขึ้นในระยะเวลาสั้นๆนะครับ โอเค แรงดลหน้าตาของมันก็คือ F มีค่าเท่ากับ delta P ส่วน delta T นะครับ มันก็เลยทำให้สมการเนี่ยค่อนข้างเยอะ ก็จะกลายเป็น F มีค่าเท่ากับ m v ลบ u ส่วนด้วย delta T นอกเหนือจากนี้สามารถเปลี่ยน delta P เป็น I ก็ได้ด้วยนะครับ มันก็คือตัวเดียวกันหมด โอเคนะครับ อันนี้ก็คือส่วนของ part แรกนะครับ เพราะฉะนั้นจำไว้เสมอว่า ถ้ามีการกระทบกันเกิดขึ้นนะครับ ความเร็ว u กับความเร็ว v นะครับ มันก็จะสวนทางกัน จะให้ u เป็นลบหรือจะให้ u เป็นบวกก็ได้ครับ ถ้าตัวหนึ่งเป็นบวกตัวหนึ่งจะเป็นลบ ถ้า u เป็นลบ v ก็จะเป็นบวก แต่ว่า นักเรียนต้องวิเคราะห์ให้ดีนะครับว่าเอ้ยในขณะที่มันเกิดการกระทบอ่ะเขาถามการดลที่มันกระทำกับอะไรนะครับโอเค1ครับ1ในกรณีที่เราปาลูกบอลใส่กำแพง ปาลูกบอลอัดกำแพงเนี่ยนะครับ ด้วยความเร็ว u เนี่ยด้วยความเร็ว u เสร็จปุ๊บลูกบอลกระเด้งออกมาด้วยความเร็วเท่าเดิม จะเท่าเดิมหรือไม่เท่าเดิม ก็แล้วแต่ครับ แต่ v กับ u จะคนละทิศทางกันอยู่แล้ว โอเค เพราะฉะนั้นต้องดูก่อนว่าโจทย์ถามอะไรนะครับ โจทย์ถามอะไร ถ้าส่วนใหญ่แล้วโจทย์จะมาในรูปแบบของจงหาการดลที่เกิดขึ้นกับลูกบอลถูกไหม การดลที่เกิดขึ้นกับลูกบอลหรือการดลที่เกิดขึ้นกับกำแพงก็ได้ อันนี้แล้วแต่นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นไอการดลที่มันกระทำกับลูกบอลนะครับ มันก็จะมีทิศมา ด้าน นี้ นะครับ การดลกับแรงดลจะมีทิศเดียวกัน เพราะฉะนั้นครับ ก็ส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่โจทย์ 80% ครับ จะ ออกมาประมาณนี้แหละ จงหาการดลที่มันเกิดขึ้นกับลูกบอลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนจำไว้เสมอว่าเอ้ยความเร็วสุดท้ายแรงและการดลมันจะมีทิศเดียวกัน ดังนั้นสมมุติว่าถ้านักเรียนให้ u เป็นบวกครับ v f i จะติดลบ แต่ถ้าเกิดว่านักเรียนให้ u เป็นลบ v f i ก็จะเป็นบวกนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นก็เลือกเอานะครับว่าจะให้ตัวไหนเป็นบวกให้ตัวไหนเป็นลบ โอเคนะครับ <coughs> ทีนี้มาลองดูรูปแบบของโจทย์นะครับในส่วนของ part แรกก็จะประมาณนี้แหละนะครับอ๋ออันนี้ลืมบอกไปนะครับ กราฟ ระหว่างแรงดลที่มันเกิดขึ้นกับวัตถุเนี่ยนะครับ มันจะต้องมีหน้าตาเป็นอย่างนี้ เหตุผลที่มันเป็นอย่างนี้เพราะอะไรนะครับเดี๋ยวตัดรูป คนตีเทนนิสมาแล้วก็อธิบาย คู่กับกราฟนะครับ โอเคนะครับเนื่องจากว่าตอนแรกนะครับตอนแรกในตอนที่ ลูกเทนนิสยังไม่ได้กระทบกับไม้เทนนิสเนี่ยเวลามันถูกปล่อยว่างไว้เพราะฉะนั้นแกนของเวลาก็เลยว่างไปนิดหน่อยนะครับ พอเราเริ่มจับเวลาปุ๊บเนี่ยช่วงเวลา t1 เนี่ยก็คือช่วงเวลาที่บอล ลูกเทนนิสเนี่ยเริ่ม กระทบกับไม้เทนนิส พอลูกเทนนิสกระทบกับไม้เทนนิสเนี่ยมันจะค่อยๆตุงตะข่ายไปเรื่อยๆนะครับจนมัน ตุงมากที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยแรงมันก็เลยจะเพิ่มขึ้นในระยะเวลาอันสั้นครับผม ก็คือจุดที่แรงมีค่ามากที่สุดก็คือ ตรงที่ตะข่ายมันยืดมากที่สุดนั่นแหละนะครับ หลังจากนั้นครับพอตะข่ายมันยืดมากสุดปุ๊บมันก็จะเด้งกลับมาที่มันเด้งกลับมาแล้วก็แรงมันเหลือศูนย์นะก็คือ part หลังนะครับเพราะฉะนั้นรูปแบบของ กราฟที่เขียนได้ก็คือแรงระหว่างเวลาเนี่ยก็จะเป็นกราฟนี้นะครับก็จะเป็นรูปนี้ โอเคนะครับอันนี้เป็นเรื่องของกราฟเนาะ เพราะฉะนั้นกราฟตัวนี้นะครับมันเป็นกราฟของ แรงกับเวลาถูกไหมถ้าเกิดว่าเราจะหาพื้นที่มันหายากเขาก็เลยตัดซีกนี้ออกมา ตัดซีกนี้ออกมาครับเนี่ยถ้าเกิดว่าประกบไปเหมือนเดิมเนี่ยมันก็จะเป็นรูปเดิมแต่ว่าพอเขาตัดซีกนี้ออกมาปุ๊บมันกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมไงพอมันกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมปุ๊บเราสามารถหาพื้นที่ได้ง่ายๆซึ่งพื้นที่ของมันเกิดจาก แรงคูณกับเวลาซึ่งแรงคูณเวลาเราต้องย้อนกลับไปว่าเฮ้ยสมการแรงดลของเรามันมีค่าเท่ากับ เดลต้า P ส่วนเดลต้า T นะ เพราะฉะนั้นเราลองย้ายเดลต้า T ไปคูณดิเราก็จะได้เดลต้า P ไง F คูณเดลต้า T นะครับเราได้เดลต้า P ซึ่งเดลต้า P จริงๆแล้วมันคือ I นั่นเองนะครับ ซึ่ง I ก็คือการดลนะครับ เพราะฉะนั้นแสดงว่าพื้นที่ใต้กราฟระหว่างแรง F กับเวลา T เนี่ยก็คือการดลนะครับ ต่อให้พื้นที่มันจะอยู่ในรูปแบบไหนก็แล้วแต่สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมหรือว่าสี่เหลี่ยมคางหมู เราสามารถหาการดลได้จากพื้นที่ใต้กราฟของ F กับ T ประมาณนี้นะครับ โอเค ย้ำว่า แรงดลนะครับเป็นแรงที่เกิดขึ้นในระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าเป็นแรงที่เกิดขึ้นใน ระยะเวลาที่มันนานกว่านี้มันจะไม่ใช่แรงดลนะครับยกตัวอย่างเช่นเรา ออกแรงในการเข็นรถตั้งแต่หน้าโรงเรียนไปยัง วัดบางประกอบเนี่ยไม่ใช่นะครับเพราะว่ามันแรงมันนานเกินนะครับเพราะฉะนั้นไอแรงดลเนี่ยก็คือแรงที่เรา ตีโต๊ะ ตีลูกบอลอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าโยนลูกบอลใส่กำแพงอะไรเงี้ยมันเกิดขึ้นในระยะเวลาสั้นๆอันนั้นคือแรงดลนะครับ ใน part แรกก็จะไม่ยากเท่าไหร่เนาะด้วยความที่โจทย์มันไม่ยากเนี่ย เขาก็จะให้เปลี่ยนหน่วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังหน่วยหน่อยเนาะ ดังนั้นนะครับรถพ่วงคันหนึ่งมวล30 ตันเนาะ M เท่ากับ 30,000 กิโลกรัมนะครับตันก็คือ 1,000 กิโลเนาะ เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 36 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเราต้องเปลี่ยนเป็นเมตรต่อวินาที โดยการใช้ 36 คูณกับ 1,000 หารด้วย 3,600 นะครับเพราะว่า 1 กิโลเมตรเป็น 1,000 เมตรชั่วโมงหนึ่งมี 3,600 วินาทีหรือ 1,000 กับ 3,600 เนี่ยสามารถตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้เป็น5ส่วน18นะครับอันนี้ก็จำไว้ด้วยนะการเปลี่ยนกิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นเมตรต่อวิก็คูณ5ส่วน18ถ้าจะเปลี่ยนกลับ จากเมตรต่อวินาทีเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คูณ18ส่วน5ครับผม แต่ว่าตัวเลขนี้ครูจำได้แล้วว่า36กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยคือ10เมตรต่อวินาทีนะครับ เขาบอกว่าเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันออกจงหาขนาดและทิศทางของโมเมนตัมก็ง่ายมากครับผม P เท่ากับ mv ครับเราก็จะได้ P เท่ากับ 30,000 คูณ 10 ครับข้อนี้เลยตอบ 300,000 นะครับ โอเค 300,000 กิโลกรัมเมตรต่อวินาทีถามว่ามีทิศไปทางไหนก็มีทิศ ตะวันออกนะครับมีทิศเดียวความเร็วเลยครับ แค่นี้นะครับ ก็ไม่ได้ยากเนาะ <coughs> โอเค ลูกบอล2ลูกนะครับลูกแรกมีมวล70นะครับ m1 เท่ากับ70กลิ้งมาด้วยความเร็ว v1 เท่ากับ8นะครับ ลูกที่2มีมวล60นะครับ ต้องกลิ้งด้วยความเร็วเท่าไหร่จึงจะมีโมเมนตัมเท่ากับบอลลูกแรกโอเคแสดงว่าโมเมนตัมเท่ากันก็ p1 เท่ากับ p2 ได้เลยนะครับ ก็จะเป็น m1 v1 เท่ากับ m2 v2 ก็โมเมนตัมมันต้องเท่ากันใช่ไหมล่ะ70คูณ8เท่ากับ60 v2 นะครับ ก็ กดเครื่องคิดเลขได้เลยนะครับตัวเลขไม่ลงตัวเนาะ โอเคนะครับเพราะฉะนั้น v2 ก็ได้เท่ากับ56ส่วน6แล้วกันนะครับเมตรต่อวินาทีประมาณนี้นะครับ และนอกเหนือจากนี้นะครับด้วยความที่โจทย์มันไม่ยากเขาก็จะดีไซน์โจทย์มาเพื่อให้มันยากขึ้นในการคิดนะครับสมการมันไม่ค่อยยากเนาะ การดีไซน์โจทย์ของเขาก็คือให้หาความเร็วนะครับ ให้หาความเร็วก่อนเขาบอกว่าจงหาโมเมนตัมของลูกเหล็กมวล5กิโลกรัมขณะกระทบพื้นซึ่งตกลงมาจากที่สูง 3.2 เมตรนักเรียนสูตรง่ายมากครับ v เท่ากับ root 2 gh ครับผม ถามว่ามาจากไหนครู v กำลัง2เท่ากับ u กำลัง2บวก 2gs ครับผม คำว่าตกครับ u เป็น0ครับผม u เป็น0นี่ไง v เท่ากับ root 2gs อ้าวครูแต่ของครูเป็น 2gh นี่มาจากไหนมาจากกฎอนุรักษ์พลังงานครับมันคิดได้หลายแบบนะ การใช้กฎอนุรักษ์พลังงานก็คือจุดแรกครับมี EP อยู่เต็มแม็กเลยจุดที่2มี EK เพราะว่าความสูงมันไม่มีแล้วนะครับ มันเปลี่ยนจาก EP เป็น EK เพราะฉะนั้นก็จะเป็น EP 1เท่ากับ EK 2กฎอนุรักษ์พลังงานเนาะ mgh เท่ากับ1ส่วน2 mv กำลัง2โอเค แล้วก็มวลตัดกันนะครับ ก็จะได้ว่า v เท่ากับ root 2 gh อันนี้คือสูตรลัดที่จำส่วนตัวอยู่แล้วครับว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นความสูงเปลี่ยนลงมาเป็นความเร็วเนี่ย สามารถหาความเร็วได้จากสูตรนี้ได้เลยนะครับ โอเค v ก็เท่ากับ root 64 v ก็เท่ากับ 8 นะครับ ดังนั้นเราก็สามารถหาโมเมนตัมได้แล้วง่ายๆเลยนะครับ โมเมนตัมก็เท่ากับ 5 คูณ 8 40 กิโลกรัมเมตรต่อวินาทีนะครับ ส่วนข้อ 4 ครับง่ายมากครับผมไม่ต้องหาเลยเลย โยนวัตถุด้วยความเร็วเริ่มต้น 30 เมตรต่อวินาทีผ่านไปนาน 3 วิ วัตถุเคลื่อนที่ถึงจุดสูงสุด จุดสูงสุด v เป็น 0 จงหาโมเมนตัมของจุดสูงสุดก็ 0 ไงครับ เพราะ p มันเท่ากับ mv ไงครับ เพราะฉะนั้นโมเมนตัมก็ 0 ครับผม ความเร็ว 0 โมเมนตัมก็ 0 ครับ <coughs> นั่นหมายความว่าถ้าวัตถุไม่เคลื่อนที่โมเมนตัมเป็น 0 ใช่ไหม ใช่ครับผม โอเค ทีนี้ ข้อที่ 5 นะครับ จะเป็น part ของการดลกับแรงดลนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะอธิบายละเอียดหน่อยนะครับ แล้วก็หลังๆก็จะ ไปได้เร็วเนาะ เขาบอกว่าตอกตะปูด้วยค้อนมวล 0.5 กิโลกรัม โอเค แป๊บหนึ่ง ตอกตะปูด้วยค้อนเนาะ ฟึบฟึบฟึบแบบนี้ โอเคนะครับ ค้อนมวล 0.5 กิโลกรัม ซึ่งค้อนกระทบหัวตะปูด้วยความเร็ว 8 นะครับ งั้นก็แสดงว่า u เท่ากับ 8 โอเค u เท่ากับ 8 หลังจากนั้นสะท้อนออกมาด้วยความเร็วเท่าเดิมครับ v เท่ากับลบ8ครับ เพราะว่ามันสะท้อนออกมาไง ความเร็วมันติดลบไง แต่ถ้าเกิดว่านักเรียนอยากให้ u มันเป็นลบก็ได้นะเดี๋ยวทำให้ดู 2 วิธีนะครับ ถ้าช่วงเวลาที่ค้อนกระทบหัวตะปูคือ 1 มิลลิวินาที อันนี้คือเดลต้า t ครับ เวลาในการกระทบครับผม 1 มิลลิวินาทีก็คือ1คูณ10กำลังลบ3หรือนักเรียนจะเขียนเป็น 0.001 ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ โอเค จงหาการดล โอเค การดลก็ไม่ได้ยากครับ I มีค่าเท่ากับ mv ลบ u แต่จำไว้เสมอว่าถ้านักเรียนหาการดลได้ศูนย์นั่นคือผิดนะครับ เพราะทุกๆ ครั้งที่เกิดการกระทบมันจะต้องมีการดลเกิดขึ้นเป็นศูนย์ไม่ได้ครับ โอเค m เท่ากับ 0.5 v ก็ลบ8เนาะแล้วก็ลบด้วย 8 นะครับ โอเค เพราะฉะนั้น การดลของเราก็จะมีค่าเท่ากับลบ8กิโลกรัม เมตรต่อวินาที ถามว่าครู อยากให้ u เป็นลบได้ไหม อยากให้ u เป็นลบก็ได้ครับ ถ้า u เป็นลบนะ ถ้า u เท่ากับลบ8 v จะเท่ากับ 8 เพราะฉะนั้นการดลของเราจะมีค่าเท่ากับ 0.5 8 บวกกับ8ลบขอโทษสูตรมันเป็นลบ8ลบลบ8เพราะฉะนั้น I จะมีค่าเท่ากับ8กิโลกรัมเมตรต่อวินาทีแล้วครูบอกก่อนหน้านี้แล้วว่า V I F จะมีทิศเดียวกันเพราะฉะนั้นครับถ้า V ติดลบ I จะติดลบเห็นไหม แต่ถ้าเกิดว่า V เป็นบวก I ก็จะเป็นบวกเห็นไหม โอเคนะครับเพราะฉะนั้นคำถามคือ อยาก ให้ U เป็นบวกหรือลบดีแล้วแต่ครับ เพราะถ้าโจทย์ไม่ได้กำหนดทิศมาให้แต่แรกเราทำยังไงก็ได้ครับ เพราะส่วนใหญ่โจทย์ถามหาขนาดถ้าขนาดไม่มีติดลบอยู่แล้วก็แล้วแต่ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะหาแรงหายังไงอะโจทย์ถามหาแรงครับง่ายมากครับ I ส่วนเดลต้า T จบเลย แค่นี้ครับ จะใช้ I อันไหนอะบวกหรือลบก็ได้นะครับ แต่ครูถนัดค่านี้นะครับครูให้มันเป็นลบแล้วกัน ถ้าเป็นลบ8ส่วนด้วย1คูณ10กำลังลบ3โอเคจากนิยามเลขยกกำลังเนาะตบมันขึ้นมาครับ กลายเป็น8คูณ10กำลัง3ครับ 8,000 นิวตันนะครับ โอเคอ่ะ part แรกก็ประมาณข้อ5เนาะไม่อยากให้คลิปวิดีโอมันยาวมากนะครับเราก็จะทำไปเรื่อยๆส่วน part ถัดไปก็จะเป็น เยอะอยู่นะครับอ่ะเราทิ้ง part แรกไว้แค่5ข้อก่อนนะครับ